Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to บ้านดอนสารราชทิศ School.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราชอุทิศค่ะ
My name is Pathinika Kato.
My name is นัทวดีฤทธิชัย
Today we have a mini show to present to you all.
พวกเราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก
We are proud to present a show Mom is First Love and Forever.
เราภูมิใจนำเสนอการแสดงเล็กๆ ที่มีชื่อว่าแม่คือรักแรกและตลอดไป
Let's watch, let's watch and listen now.
เชิญรับชมและรับฟังการแสดงของพวกเรากันเลย